สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวยายดอกสิกินยำตีนไก่ให้ดูค่ะ เอาให้มันครบก่อน จั่งบ่ได้ย่าง เอามาแล้ว ส้อมซ้อนมีครบเลยจ้า งามพร้อมมื้อนี้ อาบน้ำปะแป้งอ่องลองอ่องลองพุ้นละ <laughs> สวัสดีค่ะ ยายดอกชาแนลเด้อค่ะ กินอ่าง กินอ่าง แต่บ่อลังการเด้อ เพราะว่าหยัง เอามาอลังการกินบ่เบิดอยากอาย ข้าวเหนียวบ่เอามาเพราะหยัง ไม่กินข้าวค่ะ วันนี้ไม่กินข้าว แม่นบ่ เห็นบ่เนาะ เอ้ย บ่มีผู้จับกล้องจับหยังนี่เด้อ นี่ค่ะ ยำตีนไก่ ตีนไก่ โอ้ย มันจนเหี่ยวจนแห้งแล้ว ถ้าพ่อใหญ่ไปอาบน้ำ <laughs> บ่อยากเว้า อย่าไปเว้าพื้นลาวต่อ ลาวก็เป็นสามีที่ดีเนาะ <coughs> เว้าแล้วก็อยากอายค่ะ ดีอยู่ บ่มีไผดีร้อยดอก เฮาก็บ่ดีร้อยค่ะ ยายดอกก็คือกันล่ะ แล้วก็มีไข่ตุ๋นค่ะ จักสิกินได้บ่ดอกไข่ตุ๋น นี่ไข่ตุ๋นยายดอก ค่ะ อันกุ้งค่ะ กุ้ง นี่เด้อค่ะ ไข่ตุ๋นยายดอก ลูกชายบ่กินค่ะ ต้องเฮ็ดแบบร้าน แม่ก็ค้าน เฮ็ดได้อยู่ค่ะ แต่ค้าน มา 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 มาลุยกันเลย เฮ้ย เพราะหยัง หิว หิวอีหลีค่ะ มีตีนไก่ก็หยังก็ปีกบนปีกล่างค่ะ อันนี้ แคบหมูทำเองนะคะ ทำเอง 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 โอ้โห ญี่ปุ่นอยากจะมาซื้อ ทำเองค่ะ นี่ ว้าย เนี่ย เอาวางไว้ก่อน โอ้ย เอาไว้นี่ละ เอาไว้อ้าง ไว้อ้าง ไว้อ้าง ย่านมันบ่กรอบ ย่านกินบ่เบิด นี่ ใส่สวกกู้ ยางเก่งปุ้ง ตีนไก่ค่ะ ตีนไก่ อะไรนะ ตุ๋นในหม้อ อันเดอร์เศร้า <laughs> บ่อยากพากย์จ้ะ บ่อยากพากย์ อ่ะ ตัวสั่งนั้นปลุกมีแต่คนเดียว บ่อยากพากย์ มันทาใส่หัว เพิ่นมาแล้วเด้ เพิ่นอาบน้ำแล้ว สมิไตนะ I love you มีแต่น้ำปุง <laughs> บ้ากะแต่ละว่า พี่บ้าพะนะ <laughs> มา เอาให้มันล้วนอยู่เด้ล่ะ อันน้องสนมมันว่ามันอยากกินตีนแบบเลาะกระดูก บ่เห็นเหรอ เขาเอาตีนเฮ็ด เอาแล้วแต่ดอก <laughs> มาเด้อพี่น้อง เห็นบ่จ้า เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นก็อยากอ้าง รสชาติสิไปกินทั้งห้องบ่อ้างไผ บัดนี้เว้าบ่อยากอายเด้อพี่น้องจ๋า เอฟซีจ๋า อยากได้คลิป อ๋อ เริ่มสิเป็นคนเด้ นี่ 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 จักบักแตงอยู่ไสน้อ สิเอาอันแคบหมูกินด้วยเนี่ย ย่านแคบหมูเหี่ยวเหี่ยว เฮ็ดเองเลยจ้ะนี่ เฮ็ดเอง ว่าบ่อยากอาย บ่งามดอกแต่แซ่บ เนี่ยนี่พ่อ มันแซ่บนะยายดอก เจ้าจะเป็นมีพรสวรรค์พะนะ <laughs> เอาจานนี่ล่ะ ข้าลูกเอาจานนี่ล่ะ ญาติเพิ่นบ่กรอบค่ะ เด้อพี่น้องขา แม่นว่าเอฟซี ญาติเพิ่นบ่กรอบค่ะ เอาร่วมกัน เพราะงั้นอ้างซื่อๆจ้ะ อ้างซื่อๆ ว่าบ่อยากอายเลย ยายดอกว่าบ่อยากอาย ความจริงคือความจริง เห็นไหม ยายดอกเก่งไหม ทำได้ <laughs> มันไปย่องก็ย่องเจ้าของ บ่ได้เป็นบ้าเด้ เป็นไบ ที่แรกหมอว่าเป็นไบโพล่า บัดนี้แล้วว่าเป็นกิ่งก้านสาขา คุณหมอ เดี๋ยว ขอโทษค่ะ ขอโทษ ขอโทษ คุณหมอ ขอมา โอ้ย พ่อแม่ ครับ โอ้ย ขอโทษหลายๆค่ะ ขอโทษหลายๆ กราบขอโทษ ขำเจ้าของ ทั้งมักอ้าง ทั้งมักโม้ แต่เอาโม้มาจริงๆ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่ะ แค่น อัน คุณหมอว่า <laughs> ฟังครับ <coughs> Artiya ซัง เธอไม่ได้เป็นไบโพล่าแล้วนะ เธอแตกก้านสาขา <laughs> ว่าเอาแม่สู อันคนญี่ปุ่นเด้ไปโรงพยาบาลนี่ นั่น บ่ได้เว้าเรื่องกินเด้บัดนี้ เขาบอกจักหน่อยหนึ่ง ไปโรงพยาบาลนี่ คุณหมอก็สิว่าอัน ดูแลสุขภาพนะ ว่าซั่น บ่มีไผเว้าเด้บัดนี้ ยายดอกกะ เล่ากะอัน ตั้งแต่ยายดอกผ่าตัดใหม่ๆ จนมื้อสุดท้ายจนฮอดมื้อนี้ ลาวบายมือซื่อๆ จับซ้ำนี่ซื่อๆจ้ะ ยายดอกมีความหวังเลยว่ายายดอกสิเกิดมาเป็นคนใหม่ แต่กี้เป็นเอเลี่ยนเด้ บัดนี้นางกะอัน โอไดยิ คุณหมอสิเว้าจั่งซี้ ภาษาญี่ปุ่นค่ะ แปลว่าหยังเนาะ ผู้ใดแปล แปลชัดก็แปลแหน่ ยายดอกเว้าคืน อันเซนเซ คุณหมอก็โอไดยิพะนะ แล้วก็หัวแบบมีความสุข เฮาก็มีความสุข แบบบ่ฮู้ ยายดอกเว้าตรงๆ เว้าแบบนี้ล่ะ เว้าบ่อยากอาย นั่น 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 ลักเอาแคบหมูออกเลยนี่ ย้านมันบ่ เดี๋ยวกินแล้ว กินแล้วล่ะ โม่หลายแล้ว นี่แหละ ยายดอกกินเผ็ดแบบนี้แหละ ส่วนพ่อใหญ่เราเป็นห่วงนี่ลักกินได้เห็น ของหันละมา แลบลิ้นยาวๆ ด้วยนะคะ จะได้ไม่เผ็ด ยายอุ๊ดค่ะ แม่นมกระเทย เนี่ย มื้ออื่นมื้อสิส่งเงินให้เราจักพันอยู่ ดูแลกันไปจนตายละจ้า 10 มื้อพันพอ ให้หลายก็บ่ได้ ให้น้อยก็บ่ดี เบิ่งกันไปจ้า จนสิตายแล้วก็ 74 แล้วล่ะ บู๊ย พุ้นน่ะ เอียงถ้วย เอ้ย คนเนาะคน มันเป็นหยังที่วิเศษอีหลีเด้จ้า ส่วนตีนไก่อะ ตีนไก่ สิซื้อแบบนั้นก็เลย แต่กี้กินแบบนั้นล่ะ บัดนี้บ่กล้ากิน <laughs> อันนี้ก็ที่แรกสิเอาตีนเฮ็ด เฮ็ดบ่ได้ แล้วเอามือเฮ็ด <laughs> พี่น้องจ๋า ผู้ใดมักกะกดไลค์ มักหลายก็กดแชร์ บ่มักกะเบิ่งเลื่อนผ่านเด้อจ้าเด้อ ยายดอกเป็นคนจังซี่ล่ะจ้ะ เอา อันนี้อย่าฟ้าวกิน อย่าฟ้าวกินนี่ ไปกินกับข้าว มันคนขี้ถี่ เก็บเงินไว้ไปบริจาคทำบุญ เฮามีกินมีอยู่หลายอยู่ เฮากินยามใดก็ได้ กินหยังก็ได้ นี่มากินอ่าง คนเพิ่นบ่มีกินนั่น หลายกว่าเฮา ขอโทษเด้อค่ะ เอามือ ว่าเนี่ย ลุยแล้ว ลาว <laughs> ลาว เด้อ อีพ่ออีแม่เอ้ย อัน เฮามีกินหลายกว่าเขา ถิ่มพร้อม ยายดอก แต่ว่ายายดอกสิบ่ถิ่มอีหยัง บ่ซั้นก็ไปให้อันลูกน้องที่อันติ๊งต้อง อยู่โรงงาน ก็สิบ่เผ็ดปานนี้คือหยังให้ได้ แต่ว่าแนวเผ็ดๆ ยายดอกก็สิกินผู้เดียว ร้านก็ต้มยำกุ้งไปแจก แต่ว่าบ่ได้ต้มยำกุ้ง ได้ต้มยำไก่ เพราะว่าไก่มันถูก กุ้งมันแพง ว่าบ่อยากอายละ อัน โอเล นี่ให้ทาเบตะพะนะ กินสองจานพะนะ ที่โตนศาสตร์ อย่าว่ากันจังซั่นจังซี่เถาะ เฮาทำได้ โอ้ย ถ่ายดอกด้วยเด้อ จักยามใดสิได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน บ่รวยจักเทื่อดอก มียามใดก็เป็นบ้า <laughs> กินก่อนเนาะ ขออนุญาต 3 วินาทีไปจอบเบิ่งกล้อง บ่มีผู้เบิ่งให้เด้ ปาด โดนปานนี้ติ เดี๋ยวจะตัดออกเนาะ ให้น้องตัดให้เนาะ วางไหนค่ะ มากินมาซะแล้ว เดี๋ยวบ่มีผู้เชื่อ <laughs> กินยกได้ครับ เดี๋ยวกินยังก็ แคบหมูด้วยนะ นั่น เว้าไทยพร้อม ได้บ่เชื่อ ทำเองกินเอง นักเลงไหมล่ะ พอแล้วนะจ๊ะเนาะ I love you ญาติพี่น้อง อยากนำ อยากเริ่มต้นใหม่คือว่า ให้เพิ่นไปตัดไปต่อให้ เฮ็ดบ่เป็น เดี๋ยวเสียค่าจ้างอีกละ I love you, I love you, bye bye กิง